โอเค โอเคเราต้องไปที่แลบของโซเนียนะครับ อย่าชนลูก มันไม่ได้ชนเราเลยด้วยซ้ำเราชนมัน โอ้ผมชอบ ภูมิภาคกาล่าจังเลยอะ ธรรมชาติมันสวยมากเลยครับ ไปที่แลบโซเนียก่อน ใครหรอ Professor โซเนียมีคนมาเยี่ยมค่ะ โอเคเรามาตามที่เธอนัดแล้ว ยิ้มแฉ่ง ไปมาดูงานวิจัยสินะ แต่เขาก็ดูทำงานวิจัยได้แบบไอ้นี่มากเลยนะเนี่ย เออ power sub เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ ทำไม ไม่สามารถบินไปได้ด้วยนะ มีเครื่องหมาย ตกใจด้วยนะครับ เป็นที่ยิมพืช เอ เหมือนจะเป็น ปรากฏการณ์ไดนาแม็กนะครับ ผมว่าใช่ว่ะเหมือนจากรอบที่แล้ว เหมือนจากรอบที่แล้วรู้สึกว่าปรากฏการณ์ของมูเกนไดนาที่เกิดขึ้นจะทำให้ พวกโปเกมอนนะครับเกิดการไดนาแม็กเองแล้วก็อาละวาดนะครับแล้วก็ตามตัวเอกเราก็ต้องไปช่วยเขา แต่ก่อนจะไปช่วยเขาเราขอช่วยตัวเองก่อนดีกว่า ครับไม่งั้นโปเกมอนเราตายห่าหมดแน่ ตัวหนึ่งก็ตีไม่แรงตัวหนึ่งก็ติดพิษเจริญพร ไม่รู้ว่าจะคุยเกมไงไม่เคยเล่นโอเค ดูผมคุยเรื่องอื่นไปเรื่อยๆก็ได้ครับเกมโปเกมอนมันไม่ซีเรียสอยู่แล้วมันไปเรื่อยๆเลยครับ วาร์ปไม่ได้ก็ต้องวาร์ปตรงนี้แทนเลยนะ เจริญพวง รู้สึกว่าถ้าเกิดว่า เราไปยิมพืชใช่ป่ะโอเคงั้นเราควรจะเอาโปเกมอนไฟ ไว้ด้านบนก่อน เอ้ยไม่ได้ดู วันนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนทีมมานะครับ เราได้ทำการเอาโดลเปียนออกนะครับแล้วก็ เอาใครออกวะอ๋อเอสเบิร์นออกนะครับ เราได้ใส่นี่มังกรเท พี่ดอน ปั่นจักรยาน อะไรอ่ะเอาออกให้หมด เอาออกให้หมดปิดไลน์เลยครับฮะ ใจเย็นนะลุง เออนาย ว่าไงแชมเปี้ยน จะมาเยี่ยมพวกเราเหรอเกิดอะไรขึ้น เกิดเหตุการณ์ไดนามิกเกิดขึ้นน่ะ โอ้โอ้โอ้ อ้าวฮอป เอ็งมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ทัฟเฟิล โอเคมีเรื่องที่ทัฟเฟิลสเตเดียมนะฮะ ไป พร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วครับ จริงๆอันนี้ผมบอกตามความรู้สึกนะว่าผมแม่งชอบ ผมอ่านผิดมาตลอดมั้งไม่รู้ว่าอ่านว่าไพหรือเพียนะครับ แต่ดูท่าทางน่าจะเพียจริงๆนั่นแหละดูจากสภาพหน้าตาแล้วแต่เขาเป็นคนดีกว่าที่คิดนะเนี่ย นะสวัสดีครับคุณลุง สวัสดีครับคุณลุง ว่าเดี๋ยวเวลาที่เราจะต้องไปสู้กับไดนาแม็กแล้ว โอ้โห ฉากโอ้โหฉากเหมือนตอนที่ไปลง แม็กเลดเลย ไปเลยชาลิซาร์ลิซาดอน ผมว่าตีๆไปมันก็จะตายแล้วมั้งผมว่าไม่น่าจะไอ้นี่หรอก อ่ะ Heat Wave แล้วกัน โอ้โหโอเค ไอฮอปใช้อะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ฮอปโอ้ยฮอป genius มาก ใช้พืชตีพืช เฮ้ยแม็กซาฟอร์ใส่ใครอ่ะ โอ้โหตายดิ โอ้โห โปเกมอนคุณไมโลไม่ได้นี่แล้วนะเนี่ยไม่ได้โชว์ของเลย แตก <laughs> Heat Wave ใส่ไปเลยครับ เฮ้ย โอ้ฮอป Dynamax เองเลยว่ะ เฮ้ย NPC Dynamax เองเลยว่ะโคตรเจ๋งอะ Heat Wave Heat วาเวนี่เอาไปเลย Heat วาเว ตัดช็อปเฮ้ยนิดเดียว โอ้โห แม็กอะไรอะ แม็กไซส์ โอเคครับเรียบร้อย โอ้น้องน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย น้องกลับมาเป็นปกติแล้วครับ ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา ดูเหมือนว่าจะเกิดการแบบ Dynamax เองแล้วก็อาละวาดนะแต่ว่าไม่เป็นไรเราเคลียร์ให้แล้ว เฮ้ยเขาให้อะไรไมโล โอ้นี่เรา ต้องไปทุกไอ้นี่เลยเนี่ยทุกยิมเลยปะเนี่ย โอ้เยี่ยมไปเลย Dynamax เฮ้ยแล้วพวกมึงไปทำอะไรเนี่ยนะมันนะ เอาเฮ้ยทำไมอยู่ที่เนี่ยตรง โลกกลางๆของนั้นคืนมาเลยนะ มันเป็นตัวละครที่แบบ กวนกวนเหมือนกันนะเนี่ย What คุณเพียยัง What บายบาย อ่ะแล้วมันก็เดินออกไปงั้นเลยเหรอวะ เอา ลุงทานข้าวยังผมตอบให้แล้วลุงกินแล้วครับ <laughs> เอ้าโซเนีย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้แต่ว่าโซเนียนี่เขาก็มาทันเหตุการณ์เหมือนกันนะเนี่ย พ็อปแอนพ็อปและเพียเหรอ แต่ผมตลกหน้าเพียจริงนะเนี่ย เดี๋ยวจะล้อมวงเราอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเคเราต้องมาที่นี่ครับ ยิมน้ำเหรอยิมน้ำ เอาก็วาร์ปได้นี่หว่า โอเคยิมน้ำมีปัญหา ใช่ไหม เดี๋ยวกดผิด ยิมน้ำมีปัญหาเพราะงั้น ตรงดาดารินไป <laughs> ดารินเขาเป็นผีพืชครับเขารับมือกับน้ำได้อยู่แล้วนะครับรับจบ ดาดารินรับจบ โอ้ยิมน้ำก็มีปัญหาแล้วเนี่ย ผมว่าน่าเผลอๆน่าจะมีปัญหาทุกยิมแหละยกเว้นยิมไพ่เพราะว่าเขาไม่ได้ ใช้ไดนาแม็ก สวัสดีเนซ่า โอ้คุณเพียก็มาด้วยว่ะ ดูเหมือนว่าก็จะเป็นปัญหาเดิมเหมือนกันนะครับเกิดการไดนาแม็กอาละวาด ตัวอะไรอ่ะ โอ้เกลาดอส อินทิมิเดโอ้โหชิบหายแล้วเราตีไอ้นี้เลยนะเราตีกายภาพด้วยนะโดนลดไป นี่ผมว่าน่าจะตีกายภาพทุกตัวเลยมั้งเนี่ย ผมว่าผมต้องแปลงแล้วล่ะ รอบที่แล้วผมไม่ได้แปลงครับวะผมว่าผมแปลงแล้ว คือถ้าผมไม่แปลงอะถ้าเกลดอสมันสาด แม็กสตอมมาเนี่ยแม็กบินนะเขาเรียกแม็กบินอะดารินผมร่วงแน่เลย คือพืชมันแพ้บินนะครับ เกลดอสเขาเป็นน้ำบินเพราะงั้นเราแปลงดีกว่า อย่างน้อยก็กันเหนียวได้นะครับ ตัดไปเลยพี่สมอ แม็กไกเซอร์ยิงใส่ใคร โอเค ท่าแม็กไกเซอร์เป็นท่าที่แบบ ผมมองว่าเป็นเท่ที่สุดแล้วนะ ยิงน้ำแตกกระจาย เฮ้ยรถอะไรอ๋อรถ speed แจ๋ว ด็อกทูม แจ๋ว เอาเลยดารินแม็กโอเวอร์โก ปึ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่คุยเมล็ด โอ้โหแม่งไม่แพ้พืชแล้วนี่หว่ามันเป็นธาตุบินด้วยมันจะเป็นน้ำที่ไม่แพ้พืชแล้ว เราใช้แม็กผีแล้วกันนะ โอเคไม่ต้องถึงมือเรา <laughs> โอ้เรา speed ช้าสุด โปเกมอนที่ผมชอบที่สุดเหรอ ผมชอบมิมิคิวที่สุดแล้วครับ เอซากะเลด ลิดอะไรวะ อ๋อแปลว่าตรงนี้มีผลต่อในเรื่องนี่นะโอเคต่อไปเป็น วิกฤต วิกฤตธาตุไฟอ่ะเนี่ยไอ้บูลินเจลนี่ก็เป็นแมงกะพรุนน้ำผีนะครับ ชอบมากเลย โอเคธาตุไฟแล้วก็เอาแมงกะพรุนไปสู้แล้วกันนะ ผมจับได้แล้วล่ะไอ้มิมิคิวแล้ว ตัวมันเก่งมากตัวมันเก่งนะครับ เก่งจนต้องโดน nerf อ่ะ <laughs> เอ้ยอ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็เป็นอย่างที่คิดไว้เลยนะแต่ในแม็กระบาดอีกแล้วสินะ วิธีตัวนี้มันร่างเดียวครับวิวัฒนาการไม่ได้แต่ว่าเป็นตัวที่เก่งมากครับ ถ้าอยู่ในสมัย Gen 7 ก็ ถ้าในโหมด Double Battle ก็ติด top 30 นะครับแต่ถ้าเป็น โหมด Single Battle เนี่ยน้องอยู่ที่1เลยนะเพราะ ability น้องโกงมากก็คือ น้องมี ability Disguise ครับก็คือโดนโจมตีฟรีๆได้1ครั้งครับเราจะไม่เป็นอะไรเลยทำให้ น้อง buff ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ รอเช็ดใน turn ถัดไปได้เลย ไอเต่านี่มัน ก็ไม่ต้อง Dynamax หรอกให้คนอื่นไปเถอะ เราใช้ Water Spout ไปแล้วกัน น้องเปลี่ยนร่างไม่ได้แต่ผมอยากให้มีอีกร่างหนึ่งมากเลย Water Spout โอ้โหแรงแรงแรง คัน โอ้ดีนะที่เขาไม่เอาไฟตีไฟอะ แม็กแฟร์แฟตไฟ อ้าว อ้าว ไอตะขาบช่วยชีวิต อ่ะ Water Spout ครับคือข้อดีนะของยิมนี้ก็คือ ไอเต่ามันช้าสุด มันก็เลยได้ตีที่สั่งครับ <laughs> เหมือนเราได้ยำมันเลยอ่ะ เดี๋ยวพูดค้างไว้ตรงไหนนะอ๋อ จริงๆกับผมอยากให้น้องอ่ะมีร่างนะเพราะว่า ตัวตนน้องอ่ะน้องแต่งตัวเหมือนปิกาชูครับเพราะว่า ตัวตนน้องเนี่ย คือ เขาบอกว่าน่ากลัวมาก ในโปเกเด็กและสมุดภาพเนี่ยเขาบอกไว้ว่านักวิชาการที่พยายามจะเปิดดู น้องเนี่ย คือช็อกตายด้วยอาการประหลาดนะครับ ตัวจริงน้องยังคงเป็นปริศนาอยู่ซึ่ง 90% นะของทุกคนที่ดูโปเกมอนน่ะเขาอยากจะให้มิมิคิวเนี่ยมีร่างพัฒนาหรือไม่ก็ มีร่างเมกาจะได้รู้ว่าน้องแบบตัวจริงๆน้องเป็นยังไงนะครับ น้องมาตอนประมาณโปเกมอน Gen 7นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ Gen 9แล้ว Gen 9แล้วนะครับ <laughs> พูดยังไงดีอะน้องก็ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตัวอิจฉาของปิกาชูใช่ไหมครับใช่ครับใช่ เฮ้ยเสียงอะไรอะ อ๋อเสียงโรตอมเหรอ ใช่มันคือตัวอิจฉาปิกาชูครับน้องอยากแต่งตัวเหมือนปิกาชูครับเพราะว่าน้องอยากจะได้รับความรักบ้าง แต่ว่า ก็ด้วย story น้องครับแต่งตัว แต่งไปแต่งมาน่ากลัวกว่าเดิมครับก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ แต่เรื่องที่ในอนิเมะมันพูดว่ามิมิคิวมีความแค้นเกี่ยวกับเรื่อง ปิกาชูอันนี้ก็ไม่เปิดเผยเหมือนกันนะว่า ปิกาชูไปทำอะไรให้หรือมันไปเครียดแค้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปยิมอะไรอ่ะ โอเคต่อไปให้กลับไปที่แลบสินะ ได้ฮะประมาณนั้นแหละในเมะบอกไว้อยู่ครับ ในเมะบอกว่าไอเนียดิเนียมันฟังภาษาโปเกมอนออกครับเนียก็บอกว่าเนี่ย มิมิคิวจะช่วยพวกเรานะเพราะว่ามิมิคิวมีความแค้นกับปิกาชูมาก่อน แต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรก็ยังเป็นความลับต่อไปนะ เดี๋ยว แล้วมึงมาทำอะไรที่บ้านโซเนียเนี่ย ผมรู้ว่ามา ผมเกลียดมากเลยว่าเกลียดทรงผมมันมากเลย ตัวหายากที่สุดเหรอผมยังไม่ได้ตามจับโปเกมอนทุกตัวนะตอนนี้ผมจับเฉพาะตัวที่ผมจะมาปั้นทีมไปแข่งในทัวร์นาเมนต์เฉยๆนะครับ แต่ถ้าหามันหาได้แล้วเพราะว่า Gen 8 มันมีระบบ max rate อยู่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้หาโปเกมอนได้ง่ายเลยเพราะว่ามันมีวิธีฟาร์มนะครับหาไม่ยากหรอก โอ้โหมึงใจกล้ามากมึง battle ในบ้านโซเนียเนี่ยนะ เอา double battle ด้วย บองซองกับอะไรอะ คุโซคุบุชะ ไอบองซองชื่ออังกฤษแล้วชื่อญี่ปุ่นมันชื่ออะไรวะ อ๋อโดตาคุน แล้วมันมีกี่ตัวที่หายากก็ ผมว่าไม่เกิน10หรอก น่าจะไม่เกิน10นะครับ โอเคเราจะยิงใส่ไอนี่เลยฮะ First Impression โอเคดีมันอุ้ยมันตบแรงเหมือนกันว่ะ Shadow Ball ปิ้ว โอ้โหไม่ตายมึงหนาเลยขนาดนั้นวะ แต่โดนรถดีฟอยู่ ไลท์สกิน มันเป็นแมลงน้ำอ่ะเราจะตีเข้าไหมวันนี้ ผม Shadow Ball ใส่กุโซกุบุชากัน Sucker Punch ต่อยใครโอ้โห ฉลาดมาก ก็ปิกาชู NTR เนี่ยสมองมันคิดได้แค่นี้แหละ เฮ้ยอุ้ยมาแล้ว Emergency Exit โอ้โห Ability ที่ดีที่สุด เอ้า <laughs> แล้วมันเปลี่ยนเอาผีมารับ Shadow Ball เนี่ยนะ โอ้โหสุดยอดมากเลยอะคุโซคุบุชา มึงตั้งแต่ในอนิเมะแล้ว <laughs> อุ้ยแจ๋วมากเลยอะคือผมโจมตีท่าผีไปแล้วผีมันแพ้ผีอะ เออใช่มารู้ตามอนิเมะเลยว่ะ เฮ้ยตามอนิเมะเลยว่ะโอ้ยเจ๋วว่ะ เฮ้ยแล้วมันก็กลับมาใหม่เฮ้ยตามอนิเมะเลยว่ะ <laughs> <laughs> โอ้ย Sucker Punch โอ้ยเจ็บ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  โอ้โหหลบมันหลบได้ ตูมโอ้ไม่ตายด้วย มิโนซิต หลับใส่ใครโอเคหลับใส่เรา แหม อัสซัม นั่นแหละแบบนั้นเลย เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเอาพี่ดอนมาแทนแล้วกัน พี่ดอนเรามี Heat Wave ตีหมูได้ Sucker Punch เฟล แม่ใช้โดนแล้วเว้ย ท่าแม่งน่ากลัวมากเลย อุ้ยคิริกิซัน จัดไปเลยฮีทวาเวโดนคู่แน่นอน ฮีทวาเว อุ้ยไม่ตายว่ะมันหนาจริงอะไรจริงวะคิริกิซันเนี่ย แต่ไม่ตายแต่ก็เลี้ยงไม่โตแล้วเนี่ย แต่ถ้าติด โอ้โหมันจะเหลือไว้ทำอะไรวะน่ะ Stone Edge โอ้โหเราโดนคูณ4ไม่รอด ไม่รอดครับดอนเราเป็น หินไฟเอ้ย บินไฟเดี๋ยวไม่หินไฟ นะมาลูก โชว์คุณ AP หน่อยลูกอ่ะ เพรับใส่ใครก็ตายนะ อ่ะเพอ่ะใส่หนอนแล้วกันนะ นี่ไม่คิว ไอหนอนมันเป็นต่อสู้นะมันไม่ใช่แมลงด้วย มังกรสิเฮ้ย อันนี้มันมังกรแท้ ไอฮอปนี่แบบคาดหวังไม่ได้เลยอะ มีโปเกมอนที่หายากไหม ถ้าเป็นพวก gen อื่นนะอันนี้ผมไม่ทราบนะเพราะว่าผมเล่นแค่ gen เนี้ยครับ gen 8 Sword Shield คือถ้าความหายากเนี่ย มันยากตรงที่ว่า เราจะสุ่มเจอไหมแค่นั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมจริงๆอะผมจบเกมแล้วนะครับผมเล่นจบเกมแล้ว ซึ่งตอนนี้ ผมสามารถที่จะหาโปเกมอน หลายๆตัวได้แล้วนะครับ แต่ rate มันก็หายากอยู่ดีแหละ ถ้าหามาเกน่ามาเกน่ามันเป็นมายานี่ อันนั้นต้องซื้อ DLC ถึงจะจับพวกเทพกับมายาได้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคเรา buff Sword Dance แล้วนะครับ แล้วเราก็Shadow Claw ตามระเบียบ แมบโอ้โห สรุปกอริลันด้าไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะสำหรับผม ตึงตึงตึง คือแบบต้องทำนู่นทำนี้ก่อน ใช่ใช่ครับ เพราะว่า ใน Gen 8จะมี Y เขาเรียกว่า Y area นะครับ ซึ่ง ผมต้องตียิมให้ระดับสูงหรือจบเกมให้ได้ ผมถึงจะสามารถจับโปเกมอนใน Y area ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราตียิมไม่มากพอเนี่ย มันจะขึ้นเลยว่า โปเกมอนตัวเนี้ยดูแข็งแกร่งมาก เราจะไม่สามารถจับมันได้นะครับ แล้วมันก็ตีเราแบบแรงมาก เออน่ะเงื่อนไขน่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง Y นี่ไม่ใช่ Y อย่างแบบนั้นเว้ย อันนั้นมันทำไม โอเคเดี๋ยว เอ้ย อะไรอ่ะ เขางึมงำงึมงึมงำอะไรบางอย่างอ่ะ อย่าบอกนะว่ายายนี่เป็นสาย เอ้ย อยู่เลยนะ น้ำมัน Wishing Star เอ้า อย่าบอกไอ้นี่ เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะเนี่ย เอ้ยทำไมล่ะ ผมไปเชื่อโซเนียฉันขอโทษ อะไรอ่ะโดนหักหลังอ่ะ เมื่อใช่ไหมเออใช่พี่ซื้อภาคนี้เพราะว่า ด็อกเตอร์โซเนียน่ารักมากเฮ้ยโซเนียเป็นไรอ่ะ เสียใจเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้อ่านหนังสือโว้ย โซเนีย เกลียดทรงเออผมเกลียดเหมือนกันติดป้าติดป้า เดี๋ยวผมเล่าอะไรเล่าในอนิเมะบางอย่างแล้วกัน คือไอตัวเมื่อกี้เนี่ยที่มันเป็น เฮ้ย อุ้ยเขาร้องไห้เหรออุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ร้องไห้ยังน่ารักเลยอ่ะ คุกไม่ใช่อ่ะเรื่องกุโซคุมุชะมันเป็นไปตามอนิเมะเลยก็คือ เขามี ability emergency exit นะครับคือถ้าเลือดเขาต่ำกว่าครึ่งหรือเกินครึ่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวเองครับแล้วในอนิเมะเนี่ยมันเปลี่ยนตัวแล้วมันโดนโจมตีไฟมาพอดีแล้วมันเปลี่ยนตัวกลับ พอมันเปลี่ยนตัวกลับแล้วมันเอาฮัตซัมมารับไฟแทนคือฮัตซัมเขาเป็นแมลงกับเหล็กนะครับเขาจะโดนไฟคูณ4ก็เรียบร้อยครับร่วงโดยใช้เหตุ คือผมมองว่า ability แบบมันเหลวไหลมากๆเลยอะ แล้วมันเป็นอย่างในอนิเมะเลยนะเกมที่ผมเล่นเมื่อกี้นะคือผมโจมตีท่าผีไป แล้ว ability มันทำงานแล้วมันไปเปลี่ยนเอาโปเกมอนผีดาบออกมาแล้วผีมันแพ้ผีไง เท่ากับว่า นิดันกิวรับเละเลย มันคงถ้าเป็นในโปเกมอนมันคงเถียงกันนะเนี่ยใช้ ability ทำไมให้เขามารับโปเกมอน ให้เขามารับท่าผีทำไมเขาเป็นผีแพ้ผีนะตัวเอง อุ้ยก็ ability เขาทำงานนะ เออมันก็ดีนะใช่ ก็ถือว่าได้เปรียบเราละ เออมันดีสำหรับเรา ไปไหนต่ออะ โอเคโอ้ ยิมกังมอน ขอฮิวโปเกมอนหน่อยต้องฮิวแบบวะ เออ